นะครับวันนี้ก็มีนะครับหูฟังจากค่าย Corsair นะราคาเนี่ยไม่เกิน สองพัน ด้วยอยู่ที่พันกลางๆนะครับบอกเลยว่าความคุ้มค่านี่ คุ้มแน่นอนนะตัวนี้น้ำหนักเบาแล้วก็ใส่สบายด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างในตัว เอช เอส สี่สิบห้า Surround ตัวนี้ครับ สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ E-Sport Gaming นะครับผมวันนี้ก็มีหูฟังนำจากค่ายเรือใบหรือ Corsair นั่นเองนะครับผมตัวนี้เลยนะครับเป็นหูฟัง เอช เอส สี่สิบห้า Surround นะครับ Stereo Gaming Headset with เจ็ดจุดหนึ่ง Surround Sound นะก็คือสามารถเป็นได้ทั้งที่เป็น สามจุดห้า เป็น Stereo ธรรมดา หรือจะต่อเป็น เจ็ดจุดหนึ่ง ที่มีตัวแปลงอะแดปเตอร์มาให้นะครับก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันอ่ะหน้ากล่องนะครับเคสนะครับตัวนี้ก็รองรับการใช้ พี ซี Mobile XBOX One พี เอส สี่ แล้วก็ Nintendo Switch นะครับผมตัวนี้นะครับ รองรับหมดเลยเพราะว่าเป็นได้ทั้งแจ็คแล้วก็เป็นทั้ง ยู เอส บี ด้วยนะครับด้านหลังเราก็จะบอกสเปคต่างๆนะครับอย่างอันนี้ก็จะบอกว่านี่เป็นแบบว่าตัวนี้นะครับก็ใส่สบายนะครับแล้วก็เป็น Memory Foam ด้วยนะครับส่วนตัวลำโพง Driver เนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ มิลนะครับแล้วก็ตัวนี้ไมค์สามารถถอดได้แล้วก็ตัดเสียงรบกวนได้นะครับ Audio ก็คือแบบว่าตัวบนหูฟังเนี่ยนะครับมีปุ่มปรับ volume แล้วก็ปุ่ม mute ไมค์มาให้ด้วยนะก็คือสามารถกดได้เลยเพื่อ mute ไมค์นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับผมใช้ เจ็ดจุดหนึ่ง ได้นะครับผมที่เป็น ยู เอส บี นะนะครับส่วนสเปคทางเทคนิคนะครับก็ตัวนี้นะครับเป็นการเชื่อมต่อแบบ สามจุดห้า นะ สามจุดห้า มิลนะแล้วก็มีตัวเป็น Surround Adapter มาให้ก็คือเป็นตัว Sound Card ที่แปลง ยู เอส บี นั่นเองนะก็คือเป็นจากแจ็คเนี่ยเป็น ยู เอส บี เพื่อใช้ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับกับซอฟต์แวร์ของเขานะครับแล้วก็ตัวหูฟังนะครับผมเป็น Stereo Headphone นะครับแล้วก็ Frequency เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ เฮิร์ตซ์ถึง สองหมื่น เฮิร์ตซ์นะครับหรือ ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์นั่นเองเนาะ สามสิบสอง โอห์มส่วนตัวไมค์นะครับผมเป็นการรับเสียงแบบ unidirectional นะครับผม สองจุดสอง กิโลโอห์มนั่นเองนะครับนี่นะครับเป็นตัวอะแดปเตอร์ของเขานะครับผมก็คือเป็น ยู เอส บี เจ็ดจุดหนึ่ง นั่นเองนะครับตัวนี้บอกเลยว่าเป็นหูฟังที่ราคาคุ้มค่ามากๆนะอ่ะเดี๋ยวไปดูตัวหูฟังกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตแกะ อ่าตรงนี้เลยนะก็จะเป็นพลาสติกนะครับตรงโลโก้เนี่ยก็จะเป็นแบบว่าสีเงินเงาเงาสไตล์เขาแหละครับนี่คือนี่จะเป็นโลโก้เงาเงานะฮะตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติกอ่าขอบขอบเป็นเงาเงานะครับตรงนี้จะเป็นพลาสติกด้านนะครับดีนะวัสดุถือว่าโอเคใช้ได้สมราคาเขานะครับ ตรงนี้ก็สามารถปรับได้นะครับผม สองฝั่งเลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็ปรับ volume นะครับผมดังเบาได้ที่ตรงนี้นะฮะแล้วก็มีปุ่ม mute ไมค์นะระดับกดลงไปนะเพื่อ mute ไมค์ที่เราต่อกับหูฟังตัวนี้อยู่นะครับด้านบนนะครับของ headband ก็จะเขียนเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าไงปั๊มมาเลยนะผมเขียนว่า Corsair นะครับก็จะเงาเงาแบบนี้เลยนะตัวเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นแบบเหมือนผิวด้านนะครับถ้าตัวเงาเนี่ยจะเป็นตรงนี้สังเกตได้ว่ามันตัดกันเลยนะครับเงากับด้านนะฮะนี่ครับตัว H-band ตรงนี้นะครับที่รับศีรษะเรานะบอกเลยว่านุ่มมากเป็นฟองน้ำแบบว่า Memory Foam นะครับอันนี้เขาบอกมาน่าจะแบบว่าเรียกว่าไงนะใส่นานเนี่ยมันจะไม่เมื่อยไม่ปวดแน่นอนเพราะว่าน้ำหนักตัวเนี้ยวัสดุน้ำหนักมันเบานะมันไม่ได้หนักนะฮะใส่นานๆใส่ทั้งวันก็จะแน่นอนนะแต่สำหรับใครที่แบบว่าเหงื่อออกเนี่ยอาจจะไม่ค่อยถูกใจตรงนี้เท่าไหร่นะเนื่องจากเป็นผ้านั่นเองนะครับอ่าก็ เขาเรียกว่าไงต้องทำความสะอาดบ่อยๆนะสำหรับใครที่เล่นแล้วชอบเหงื่อออกในห้องที่แบบว่าห้องพัดลมหรืออะไรอย่างนี้แต่ห้องแอร์ก็เหงื่อออกได้นะครับอาการหัวร้อนอะไรอย่างนี้นะฮะต่อมานะช่องนี้ก็จะเป็นช่องต่อไมค์นะครับไมค์ที่เขามีให้มาเป็นก้านอย่างนี้นะครับดัดได้นะไมค์ดัดได้เพราะว่าไมค์ตัวนี้นะครับก็ใส่ตรงนี้ได้เลยนะต่อเข้าไปปุ๊บทีนี้ก็จะเป็นทรงอย่างนี้เลยนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเราใส่ไมค์แล้วนะครับนี่เท่นะก็โก้อยู่เหมือนกัน ส่วนเสียงไมค์เนี่ยเดี๋ยวจะไป test ให้ฟังกันนะว่าเสียงไมค์ที่ได้ยินเป็นอย่างไรบ้างนะเพราะว่าตัว Corsair ตัวเนี้ย เอกลักษณ์ของมันคือมันราคาไม่แรงนะแล้วก็เป็นตัวที่ถอดไมค์ได้ด้วยก็คือ สำหรับบางคนใช้ไมค์แยกไงแบบว่าไมค์แบบว่าที่เสียงดีๆอ่ะไมค์คอนเดนเซอร์อะไรอย่างนี้นะก็ไม่อยากใช้แบบว่าหูฟังที่มันมีไมค์เกะกะตัวนี้ก็ถอดได้นะก็คือบอกเลยว่าตอบโจทย์มากนะก็ใช้แค่ตัวหูฟังกับตัว ยู เอส บี Adapter Surround ของเขาที่ให้มานั่นเองนะครับอ่ะต่อไปอันนี้นะครับก็จะเป็นแจ็คนะครับผมแจ็คไม่ใช่แจ็คผู้ค่ายักษ์แจ็ค สามจุดห้า นะครับตัวนี้จะเป็นสามขีดนะก็คือสามารถต่อกับพวกที่เป็น Nintendo อะไรอย่างนี้ที่พวกเครื่องต่างๆที่ไม่ใช่ พี ซี หรือว่าเป็นสมาร์ทโฟนมือถือนะครับก็ใช้ตัวนี้ต่อได้เลยนะก็สามารถใช้ไมค์แล้วก็ใช้หูฟังได้พร้อมกันเลยนะเพราะอย่างตัวนี้เขาทำมาเป็นสามขีดนะแต่ถ้าใครอยากใช้กับคอมที่ใช้ไมค์ด้วยใช้หูฟังด้วยนะต้องใช้ตัวแปลงที่เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าไงนะตัว Y ก็จะเป็นตัวแปลง แบบนี้นะครับคอมพิวเตอร์ที่เราต้องการใช้แบบแจ็คนะครับที่ไม่ต้องการใช้แบบว่า ยู เอส บี นั่นเองนะก็ต้องใช้ตัวแปลงเอานะครับต้องหาซื้อเองนะครับหาซื้อเพิ่มมาต่อเอานะเป็นสายตัว Y นะนะครับแล้วนี้ก็เป็นตัวนะครับผมที่เป็นอะแดปเตอร์ ยู เอส บี Surround ของเขานะครับก็คือตัวนี้จะต้องเอามาต่อกับตัวหูฟังนะที่เป็นแจ็คนี้นะครับต่อด้านท้ายเลยนะก็จะกลายเป็นตัวนี้ที่สามารถใช้ Surround ได้จากถ้าเราต่อแค่แจ็ค สามจุดห้า ตัวนี้มันจะเป็นแค่สเตอริโอใช่ไหมครับเราต่อตัวนี้ไปเพิ่ม ก็สามารถลงซอฟต์แวร์ตัว ไอ คิว ของเขาเพื่อที่มาใช้ปรับ อี คิว ได้เลยนะครับ
นี่นะครับแล้วก็จะมาลงซอฟต์แวร์กันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสียงไมค์นะฮะนี่แล้วก็กด next ไปเลย อันนี้ก็เป็นเสียงไมค์ของหูฟังตัวนี้นะครับผมอ่าแล้วก็เรารอติดตั้งสักครู่หนึ่งนะครับผมเสร็จแล้วนะครับก็กด finish ไม่ใช่ finish นะครับผมไปแล้วก็กด restart คอมหนึ่งรอบนะครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาซอฟต์แวร์ของเขานะครับก็เป็น Home แล้วก็มี Default อะไรก็ว่าไปนะครับเป็น Memory อันนี้เราจะบันทึกได้นะครับก็แก้ชื่อแก้อะไรแล้วแต่เราเลยนะฮะต่อไปก็ดูที่ Dashboard นะ Dashboard ก็จะเป็นตัวเพิ่มตรงนี้นะก็จะมีตัวนี้เลยนะเป็น Equalizer นะครับของตัว เอช เอส สี่ห้า นั่นเองนะฮะหน้าแรกกันนะครับหน้า Home แล้วก็กดไปที่ตัวหูฟังนะครับอ่าแล้วก็ให้บอกว่า Device Support Windows อะไรอย่างนี้นะครับก็กดโอเคไปก็ได้นะฮะอันนี้จะเป็นหน้าตั้งค่าต่างๆ อี คิว นะครับอันนี้เป็น อี คิว Preset นะฮะนะเราก็สามารถปรับได้นะครับผม
One.
เราจะเปิดเป็นเบสเปิดเป็น
One.
Clear Chat อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ
One, one, one.
เราสามารถกดบวกนะเพิ่มเพิ่มตัว
One.
อี คิว preset ที่เราสามารถเซตค่า manual ได้เองนะครับคือปรับ อี คิว ตรงนี้ได้เลยนะแล้วแต่คนจะชอบว่าความเสียงสูงเสียงต่ำนะครับผมแล้วก็ตรงนี้จะเป็นลิงก์นะครับเหมือน slider นะก็คือสามารถปรับปุ๊บจะลากมันจะเหมือนพ่วงๆกันไปเลยนะครับก็ลองเล่นกันดูได้นะครับใครชอบแบบไหนก็ใช้กันดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าหน้าซอฟต์แวร์ของเขานะครับงั้นเดี๋ยวลองเปิดเพลงให้ฟังดู
เมื่อยามเช้า ถ้าเป็นควันไฟ ถึงจะบางเบาหากเข้าในตาเรา
One. One.
ก็คงจะทำให้เสียน้ำตา เธอเป็นยังไงจึงอยากรู้ เพราะฉันดูเธอไม่ออก ยังคงไม่เข้าใจ บางทีเธอเป็นเช่นหมอกขาว แล้วบางคราวเธอเป็นเหมือนควัน ฉันชักไม่มั่นใจ เพราะถ้าฉันต้องเสี่ยงกับควันไฟ จะเตรียมตัวและเตรียมใจ ถอนตัว เพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา
One. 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 One.
ก็ประมาณนี้นะครับเสียงก็คือเป็นเสียงที่เปิดจากลำโพง <laughs> จากหูฟังนะบอกเลยว่าเสียงดังมากนะครับเนื่องจากตัวนี้เป็นผ้าด้วยนะเสียงก็อาจจะมีรอดออกมาบ้างนะครับในการฟังเพลงหรือเล่นเกมนะครับอันนี้ก็ข้อแตกต่างจากตัวหนังเนาะก็ประมาณนี้นะครับในตัวของหูฟัง เอช เอส สี่ห้า ตัวของโปรแกรม ไอ คิว Software นะครับ
แอดลืมบอกไปนะครับว่าด้านขวามันสามารถปรับ เจ็ดจุดหนึ่ง ได้ปรับแบบว่าทิศทางของเสียงได้นะครับอยู่ที่ตรงนี้เลยนะก็ลองกดตรงนี้เพิ่มเติมได้อีกทีหนึ่งนะครับ
ก็จบไปแล้วนะครับกับการแบบว่าพาไปชมนะครับผมตัว Corsair เอช เอส สี่ห้า ตัวนี้นะครับบอกเลยว่า ราคาจับต้องได้แน่นอนนะครับเป็นตัวหูฟังที่สเปคนี่ถือว่าดีเลยนะครับเป็น เจ็ดจุดหนึ่ง ด้วยแล้วก็สามารถถอดใช้แจ็คธรรมดาได้ด้วยแต่ถ้าใช้แจ็คเนี่ยจะเป็นสเตอริโอนะครับก็สั่งซื้อแล้วนะครับที่เพจ E-Sport Gaming ของเราเลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ